นี่ครับเพื่อไทยพอพนมพรครับ รองคู่เอกศึกมวยไทย7สีวันอาทิตย์นี้พบกับ เหนือสิงห์ศิษย์กำนันนิรันดร์ครับ พิกัดที่ชกกัน155 ปอนด์ โอ้โหดูหน่วยก้านของเพื่อไทยแล้ว ขนาดครูที่ฝึกให้นี่ยังตัวเล็กกว่าครับ น้องสูงมากๆครับสูงที่สุดในค่ายจิตเมืองนนท์ครับผม
สวัสดีครับผมเพื่อไทย พ.พนมพร
ครับวันอาทิตย์นี้เราชกกับใครเอ่ย
เหนือสิงห์
เหนือสิงห์ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์
ครับ
พิกัดเท่าไหร่ครับ
155ครับ ครับ
155ระยะการฟิตซ้อมเรานี่กี่วัน
ประมาณ3 อาทิตย์4 อาทิตย์ได้
3-4 อาทิตย์ก็ตีว่าเดือนร่วมๆเดือนนะ
ครับ
หลังจากที่รู้โปรแกรมว่าเจอเหนือสิงห์
ครับ
เห็นเกมการชกเหนือสิงห์ยัง
เห็นแล้วครับ
เขาเป็นมวยทรงไหนครับ
เขาจะเป็นมวยแข้งครับเตะไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆเราเป็นมวยทรงไหนครับ
มวยเข่า
มวยเข่า
ครับ
ต้นๆก็
ดูเชิงเขาก่อน
ดูเชิงไปก่อน
ครับ
แล้วก็แก้เกมบนเวทีนะ
ใช่ครับ
ไฟล่าสุดนี่เราชกไว้กับใครเอ่ย
แดเนียล
ดาเนียล
ครับ
วันนั้นเป็น3 ยกหรือ5 ยกครับ
5 ยกครับชิงแชมป์ครับ
ผลเป็นไงบ้างครับ
แพ้เขา
วันนั้นแพ้พิกัดเท่าไหร่ครับ
ครับ 154ครับ
154วันอาทิตย์นี้ชก
155ครับ
155มีผลอะไรไหมเอ่ย
ไม่มีผล
เป็นน้ำหนักที่ดีนะ
ครับ
ถ้าย้อนไปจากดาเนียลนี่เราชกกับใครอีกไฟต์นึงครับ
ต่อยกับเพชรสามารถครับ
เพชรสามารถ
แล้วก็ต่อยหลายตัวครับจำไม่ได้เหมือนกัน
เอาเพชรสามารถก็ได้เพชรสามารถนี่พิกัดเท่าไหร่วันนั้นจำได้ไหม
ครับ 147
147ผลเป็นไงบ้าง
แพ้เหมือนกัน
วันนั้นแพ้
ครับ
เรากลับมาในภาคใหม่นี่ประมาณกี่ไฟต์ละ
หลายไฟต์นะครับ
ก็ร่างกายตอนนี้ก็หมายถึงว่า 100% แล้วนะ
100% แล้ว
ไม่มีปัญหานะ
ครับ
ครับผมปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
23ย่าง24ครับ
ส่วนสูงครับผม
189ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
73 โล
ถึงวันนี้เราเกินกี่โลครับตอนนี้
10 ปอนด์
10 ปอนด์วันนี้วัน
ครับ
พุธ
ครับ
กว่าจะพฤหัสศุกร์เสาร์นี่ก็คงจะพอดีนะ
ครับ
ไม่มีปัญหานะ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
23ครับ
เป็นคนจังหวัด
ชัยภูมิ
ฝากแฟนคลับติดตามเชียร์หน่อยครับ
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับขอบคุณมากครับน้อง